สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหม่องไดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าร์กเสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักก็มักกันจะว่ากันอีกที่หนึ่งสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องครับมื้อนี้แนวทางที่เสี่ยวไม้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเป็นของปู่จอมปลวกนะครับพี่น้องเพิ่นถือมาหลายงวดติดแล้วครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้สามห้าเจ็ดเน้นที่ห้าเจ็ดเนาะพี่น้องปรากฏว่าเขาตรงๆเลยนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับพี่น้องอยู่ในภายในวัดเพิ่นมื้อนี้นะครับอาจจะมีเสียงเครื่องตัดไม้ดังในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับคันมันมีเสียงรบกวนเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไปนำกันนะครับมาฟังไปนำกันว่าของปู่งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ปู่
ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเรา
ปู่มื้อวานนี้ไป
ก็แม่น
มื้อ มื้อวานวันพระไปขออยู่บ่คะ
ไปแล้วไปบ้านนี่ไปบ้านไปก่อนเมื่อวานนี่ก็ไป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 เบิ่งมันนั่นล่ะไปเบิ่งก็เฮ็ดแล้วก็สร้างเพิ่นดอก
อ๋อ
ครับ
มันพังแล้วติปู่
เออเขาพังแล้วนะก็มานั่นน่ะคือว่าคนมามักเฮาอย่างล่ะเฮามานี่เขาก็เขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดมันพังอะนะ
ก็ทำลายมันทำลาย
ทำลาย ว่าสิไปอันบอกบอกเพิ่นบอกเพิ่นอีกกันล่ะไปหาเพิ่นก็ไกลไปหาผู้เที่ยวอันนั้นไปให้เพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นไปประมาณไปตั้งอีกเขาไปปัดเดี๋ยวก็ไปบัดโอ้ยเขารออยู่
อ้อ ว่าไปมื้อนั้นยังตั้งอยู่เดะแต่ข้อยไปมื้อมาน่ะ
ไปตั้งว่านผมไปว่านมันหักว่านนี่นะ
อ๋อ
หักสามท่อนเลย
โอ๊ย วันพระ ขึ้นวันพระบ่ไปทำลายมันเนาะ
บอกเพิ่นว่าอยู่พี่อยู่
บ่
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาเตือนนี่เพิ่นก็ไปธุระเนี่ยไปธุดงค์เนี่ยหลังออกพรรษาแล้วนะ
นิมนต์เพิ่นมาอยู่พี้เนาะ
ไปธุดงค์นะ อืม
อยู่พี้ตั่ว อยู่ชุ่มกินเย็น ต้นไม้ก็หลาย เย็นก็เย็น
บอกเพิ่นมาอยู่พี่นะบอกเพิ่นมาอยู่พี่นะ
ปู่ไปนั่งเอาหรือไปเชิญหรือไปเบิ่งเพิ่นก็ได้บ่
เห็นคือเก่านั่นแหล้วตัวเก่านี่แหล้ว
ฮะ
ตัวเก่านี่แหล้ว
ฮ้วย สิมาว่าตัวเก่าเด้อ ปู่
เอ้าตัวเก่าพวกไปบังหันนั่นแหล้ว
ตัวใดคะ ตัวที่
ตัวสามห้าสามเจ็ดนี่แหล้ว
ตัวที่บอกไปนี่ติ
จะบอกไปนี่แหล้วไม่ได้เปลี่ยนได้มันจะมีกันมาเนี่ยสามแปดกับสามเก้า
อ๋อ
กันไว้นะ
อ๋อ
แต่ว่ารักรักสามมันนะ
ค่ะ
อ๋อคันมันคันมันสามตัวนี่แล้วคันเม็ดเดียวกับมันห้าสามแปดนี่เม็ดเดียวเลยก็มากลับเอาสองตัวจริง
อืม
ห้าสามแปดก็มาแต่มาจากสามหาเก่าน่ะสามแปดคือเก่า
ค่ะ ถ้าเป็นแปดสามห้าคือเก่า
อืมคือเก่า
สามห้า
ห้าสามแปดนี่ก็มันกลับเป็นห้าสามสามห้าคือเก่าแปดสามสามแปด
ครับ
กับแปดห้าแปดคือเก่าอย่างนี้นะ
ครับ
นั่นว่ากันนะ
ค่ะ
แต่ว่าสามเก้ากันนี่ซื้อสามเก้าน่ะสามเจ็ดกันไว้
สิบ่ห้าสามเจ็ดนำบ่
อันนี้คือกันไว้ซื้อสามเจ็ดนี่นะ สามเจ็ดสามเก้าในกันได้
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้นี่คือสามห้ากับสามแปด คำสามตัวนี่ก็ห้าสามแปดนะ
สาม
ห้าสาม
แต่ต้องเห็นเลยก็ไปต้องหักเห็นเลยก็เห็นเป็นตัวนี้นะ
อืม
ครับ
ไปนั่งมึงมันก็ได้มันหักก็ได้เป็นผมก็เป็นตัวนี้นะ อันนี้ก็มันไหนก็เขา
เชิญเพิ่นมาอยู่พี้เนาะ
บอกคนโย มันเป็นเรียกกันสั่งนี่ก็สั่งไปเลยก็นั่นแหละไม่ได้อยู่นี่ก็สั่งไปเรื่อยอยู่เป็นก็สั่งบางทีก็สั่งอยู่เป็นก็สั่งนี่นะ เฮ็ดไปเรื่อยสั่งไปเรื่อย
เสียงเครื่องดังฮอดพี้ลงเข้าในนี่บ่น้อเนาะ
พระเจ้าตัดไม้
ครับ
ฟันไม้
สิเอาเฮ็ดไม้บ่ค่ะปู่
พุดไม้
ศาลานี่
พุดไม้
เฮ็ดไม้
พุดตำ
ปลวกสิบ่ขึ้นบ่
ไว้บ่ขึ้นดอก
แต่นี่ก็ไม้เนาะ
นี่พุดตำแบบนี้นะ
เขาปูนตั้งข้างใต้
นี่
อืม
อ๋อ
ตำกันแบบนี้นะ
ข้างล่างครับผม
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้ก็เราส่งกัน
เสาปูนเอาไม้เทิงๆ
อันนี้ก็จะมั่งไม่อยู่นี่ก็แล้วแต่ว่าค่อยมันก็ค่อยมั่งไปเรื่อยเฮ็ดแต่หลังแต่หลังอ่ะนะ
อ๋อพออยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่นี่อยู่
อืมอันนี้ก็อยู่ได้แต่ว่านี่ก็อยู่คือเก่าน่ะต่างนี่บ่ได้อยู่กับเพิ่นอยู่อันนี้ก็อยู่นี่คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
สร้างไว้เพิ่นอยู่บ่ได้อยู่เพิ่นอยู่ได้
ท่านผู้ชมสามเจ็ด สาม
ว่าที่ยกวันที่สามนี่ล่ะวันที่วันที่สาม มันบ่บ่ต้อง
สาม
ผมไว้คำหนึ่ง
วันที่สามเนาะ
วันที่สาม
ไว้
สาม
มัน
คำหนึ่งตรงวันที่สาม
เดือนสี่เป็นไหมเดือนสี่หนึ่งคำนี่นะนี่วันที่สามยอดนี่นะ
สามมีนาวันพระอยู่บ่นั่น คือติด
วัน วันที่
ที่สาม
วันที่สองวันพระได้ล่ะวันที่สามหนึ่งคำขึ้นหนึ่งคำ
อ๋อที่สอง อืมค่ะ
กับเป็นที่เขียน
บ่ได้เอาสมุดมาเขียนไว้เนาะดอนเนาะ
ครับ
สมุดอยู่เทิงรถ
นี่เขียนไว้จ้ะสมมติสมมติสมมติท่านบ่เป็นด้วยกัน
ปากกามาเขียนกัน
เอาปากกา
นี่หน้ารถ เลขเพิ่นก็ เลขปู่ก็สามห้าสามเจ็ดเนาะปู่ สามห้าสามเจ็ดสามแปด
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสามแปดก็ได้
บ่โอ้ยซื้อแต่สามสองละหลาย <laughs> ดังมากสามสอง
ผม มัน มันบ่มัก
ดังไหมบ่
ก็ดัง
บ่มักสองไหม
หาซื้อบ่มีแล้ว
บ่มักสอง
สองสิแปลเป็นเจ็ดเป็นห้าบัดเนาะ
สองมันจะกลับเป็นหาจังซั่นน่ะ สองกับปีนี่เป็นหาเด้
ค่ะ
มันจะเป็นสามหาเลย
ห้ามาแน่นอน ถ้าห้าไม่มาก็แปดมาแน่นอนเนาะปู่เนาะ
ถ้าบ่สามหาก็สามแปดเม็ดเดียวเลยเรียกนี่น่ะ
มา
มันใจปานนั้นล่ะ
แปดบ่ได้ซื้อจักบาทเขาเจ้าบ่ขายให้อยู่นี่
อืม
อ่ะ
ถ้าพาจากสามอาจจะเป็นสามแปดนาทีเลย
ค่ะ สามสามห้า ดอลลาร์เขียนให้ท่านผู้ชม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ห้าสามแปดครับ
สามตัวเด้อเด้อ ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
แล้วก็สามห้า
สามห้า
สามแปด
สามแปด
มันกันไว้สามเก้าบาทนี่
ครับกันสามเก้า
กับสามเจ็ดอันนี้คือกันไว้สองตัวพ่อ
ครับผม สามเก้า
กับสามเจ็ดสองตัวกันไว้นี่อันนี้คือกันไว้
สาม ครับ
เน้นสองตัวนั่นแหละสองสามเจ็ดกับสามแปดนั่นเน้นเน้นนั่นน่ะสามห้ากับสามแปดนั่นน่ะ
เน้นเน้นสามสามห้ากับสามแปดนะครับ
เออนั่นแหละคือตัวเน้นน่ะ
ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ห้าสามแปดก็มาทั้งสามตัว
เพื่อเพื่อมาบนมาลางเลยเนี่ย สามแปดสามแปดพุทธมาบนมาลางเลยเพื่อเพื่อนะ
อ๋อ
เขามันใจปานนั้นเนี่ยแต่ว่าเขารู้นะเจ้าใจเนาะแต่ว่าเขาก็ขึ้นมันมันใจเชื่อนะ
กลับหัว กลับหัว ตั้ง
มีห้าสามแปดนะครับพี่น้อง สามห้าแล้วก็สามแปดนะครับ ตกกันนะครับมีสามเก้ากับสามเจ็ดนะพี่น้องเนาะคลิปแรกนะครับสามห้ากับสามเจ็ดนะครับเนาะ
แม่น
ชุดสามตัวห้าสามเจ็ด นะครับผมครับแมนครับ
เหรอ อืม
อันนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง นี่ครับผมยังมีสามเจ็ดอยู่คือเก่านะครับกับสามห้า นะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ
ตัวเด่นสามห้ากับสามแปดนี้
ครับ ครับผม
อาจจะมาบนมาล่างทั้งสองเลยเนาะ
ครับ นี่ครับ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ขอให้รวยๆถูกหวยไปนำกันเนาะ
ครับ
สามมาดังมาแห้งค่ะปู่ เจ้าใดก็มาสามยังขาดแต่สามหกได้ของปู่สิตรงกัน กับพระเจ้า
นกบ่มักนี่แหละก็ได้นะ
หกบ่มัก <laughs> ค่ะ
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ